เรียกว่าแม่ผอ.ต้องการให้ไปฝึกงานมีรายได้ ไอตัวใหญ่ๆสูงสูงสูง170 180ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยสวยๆหล่อๆกันทั้งนั้น ต้องให้เขาไปฝึกงานแล้วมีรายได้ช่วยเหลือครอบครัว ถ้าปี2เขาอายุ17 ปี 17 ปี แล้วมีรายได้ เดือนละหมื่นเริ่มต้นที่ 10,000ใช่ไหมพี่ เริ่มต้นที่ 10,000เริ่มต้นที่ 12,000 บาท บ้านถ้าเป็นนักเรียนที่นี่ หรือปีหนึ่งที่เรียกว่านักศึกษานี่ปวส1จะมีรายได้ 10,000 12,000 บาท หรือถ้าช่างมีโอ บางที่ได้ถึง 20,000 24,000 บาท แล้วการเป็นนักเรียนนี่บ้านพักเขาก็ฟรี แล้วก็มีค่าน้ำค่าไฟบางที่ออกให้ด้วย แต่บางที่เนี่ยเด็กๆก็จะหารกันเอง ก็จะหารกันเองเนี่ยต้องฝึกให้เขามีรายได้ เพื่อช่วยเหลือครอบครัว ถ้าฝึกอยู่ไม่ผ่านอยู่ที่นี่ หรือที่เราหาให้ไม่มีรายได้นี่นะ มันไม่เป็นการฝึกเด็กที่เขาสามารถทำเงินได้ แม่มองไปเห็นโก้ด้วย อย่างเงี้ย มันเป็นการฝึก ถ้าปวชไปฝึก6 เดือนถึง7 เดือน เขาจะติดอยากได้เงิน สารเสพติดทุกชนิดเขาจะออกได้เองโดยอัตโนมัติ ผู้ปกครองจะต้องบอกว่าลูกจะต้องช่วยกันทำมาหากินได้แล้ว นี่คือการฝึกหาเงินครั้งแรกในชีวิตของเขา แต่บางครั้งที่ไปรับจ้างเดือนละ2วันละ200 300 บาทเนี่ยก็ฝึกอยู่ก็ใช่อยู่ แต่นี่ต้องขอบคุณบริษัทที่รับเด็กๆของเรานะคะ รับนักเรียนนักศึกษาของเรา แล้วปวสอยู่ได้1 ปีเนี่ยมีรายได้ เจ๋งมาก เหมือนคุณยายนี่แหละ ปีไหนก็ไม่ทราบมาร้องไห้ด้วย